คุณรู้หรือไม่ว่าคนไทยเสียชีวิตด้วยโรคอะไรมากที่สุด อันดับที่หนึ่งโรคมะเร็ง ปีละประมาณ ห้าหมื่น คน อันดับที่สองโรคความดันและหลอดเลือด ประมาณ สองหมื่น คน อันดับที่สามโรคหัวใจ ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน คน อันดับสี่โรคปอด ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน และอันดับที่ห้าโรคไต อีกปีละกว่า หนึ่งหมื่น คน โดยทุกโรคที่กล่าวมานี้ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการรักษาอย่างต่ำหลายหมื่นบาท จนกระทั่งไปถึงหลักล้าน แล้วคุณจะต้องจ่ายเท่าไหร่ เพื่อสุขภาพที่เสื่อมลงทุกวัน วันนี้เราจึงขอเสนอ เรดมอส ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่บำรุงร่างกายจากภายในสู่ภายนอก เพราะอุดมด้วยสารแอสตาแซนทินจากมอสแดงใต้ทะเลลึก และน้ำมันสกัดอีก เก้า ชนิด ซึ่งเป็นสูตรลับเฉพาะอันมหัศจรรย์ของ เรดมอส ด้วยราคาที่คุณพิสูจน์ได้ เพียงกล่องละ แปดร้อยห้าสิบ บาท เรดมอส ทำให้ร่างกายของคุณปลอดภัยจากโรคร้ายและโรคเรื้อรังต่างๆที่กล่าวมาได้ พบว่าโรคมะเร็งที่เป็นมากที่สุดในเพศชาย คือมะเร็งตับ มะเร็งปอด มะเร็งลำไส้ใหญ่ ทวารหนัก มะเร็งช่องปาก และมะเร็งกระเพาะปัสสาวะ ในเพศหญิงคือ มะเร็งปากมดลูก มะเร็งเต้านม มะเร็งตับ มะเร็งปอด และมะเร็งลำไส้ใหญ่ ทวารหนัก เรดมอส ช่วยยับยั้งการเกิดโรคมะเร็ง เพราะมีส่วนผสมของน้ำมันสกัดจากเมล็ดองุ่น และน้ำมันใบโหระพาญี่ปุ่น มีประโยชน์ออกฤทธิ์ช่วยต่อต้านการเกิดของอนุมูลอิสระทั่วทั้งร่างกาย ยับยั้งการเติบโตของเซลล์เนื้อร้ายที่เป็นสาเหตุของโรคมะเร็ง จัดเป็นโรคเรื้อรังที่ทำให้คนไทยเสียชีวิตมากขึ้นทุกปี โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีผู้เสียชีวิต หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบแปด คน และเพิ่มสูงเป็น สองหมื่นสิบแปด คนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แต่ด้วยส่วนผสมน้ำมันลินสีดและน้ำมันโบราจ จึงทำให้ เรดมอส สามารถช่วยป้องกันโรคหลอดเลือดไม่ให้แข็งตัว ทำให้การไหลเวียนของเลือดทั่วทั้งร่างกายคล่องตัว ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ โรคกล้ามเนื้อหัวใจ หรือโรคหลอดเลือด ก็ล้วนมีสาเหตุจากความดันสูง และหลอดเลือดอุดตัน สารสกัดน้ำมันลินสีดและน้ำมันใบโหระพาญี่ปุ่นในเรดมอส จะเข้าไปสลายคอเลสเตอรอลในเส้นเลือด ทำให้หัวใจเต้นตรงจังหวะ และกล้ามเนื้อหัวใจคลายตัว มีสาเหตุหลักจากการติดเชื้อที่ปอด จำเป็นต้องสร้างเสริมภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกาย อย่างน้ำมันแบล็กซีดที่บำรุงระบบหายใจ ซึ่งเชื่อมกับการทำงานของปอด ช่วยสร้างภูมิคุ้มกัน ทำลายเชื้อที่เป็นสาเหตุของโรคปอดได้ ไตเป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่ขับของเสีย รักษาสมดุลของน้ำและเกลือในร่างกาย แต่กลับเป็นอวัยวะที่ถูกกระทบจากการเป็นโรคต่างๆได้ง่าย เช่น ไตวายจากภาวะภูมิคุ้มกันสับสน ไตวายจากโรคเบาหวาน หรือไตอักเสบจากโรคความดันโลหิตสูงเป็นต้น ควรบำรุงไตด้วยน้ำมันแบล็กซีดเพื่อให้ไตทำหน้าที่ขับของเสียออกจากร่างกายได้อย่างเป็นปกติ นอกจากโรคร้ายแรงที่กล่าวมาแล้ว เรดมอส ช่วยบำรุงร่างกายและอวัยวะต่างๆได้ทุกระบบ เพราะยังมีประโยชน์จากสารสกัดน้ำมันจมูกข้าวที่ช่วยลดคอเลสเตอรอล น้ำมันงาม่อนช่วยบำรุงระบบการทำงานของลำไส้ใหญ่ น้ำมัน Evening Primrose เสริมสร้างการเติบโตของร่างกาย น้ำมันสกัดถั่วเหลืองช่วยบำรุงผิวหนัง เรดมอส ยังช่วยดูแลสุขภาพภายนอกให้คุณ ป้องกันการเกิดต้อกระจกที่ดวงตาเมื่อต้องเจอกับแสงแดด เรดมอส ยังช่วยยับยั้งการเกิดกระฝ้าบนใบหน้า บำรุงผิวให้ดูสดใสขึ้น เพิ่มคอลลาเจนให้ผิว ลดริ้วรอย ลดจุดด่างดำ ฝ้ากระค่อยเลือนหายไป สำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องสตรีวัยทอง ด้วยส่วนผสมของน้ำมัน Evening Primrose Flaxseed และน้ำมันโบราจใน Red Moss จะทำให้คุณหมดปัญหากวนใจสตรีวัยทอง เพียงคุณรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เรดมอส เป็นประจำ จะช่วยกระตุ้นให้ตับหลั่งน้ำดี จากนั้นแตกตัวเป็นอนุภาคเล็กๆ กระจายไปบำรุงอวัยวะต่างๆทั่วร่างกาย ทั้งตับ ตับอ่อน หัวใจ ปอด และเส้นเลือด ด้วยราคาเพียง แปดร้อยห้าสิบ บาท ร่างกายของคุณจะได้รับสารอาหารที่จำเป็นครบถ้วน สามารถบำรุงได้ทั่วทั้งร่างกาย เลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เรดมอส คุณก็ห่างไกลจากโรคเหล่านี้ ไม่ต้องจ่ายเป็นล้านเมื่อเจ็บป่วย เพียงกล่องละ แปดร้อยห้าสิบ บาท เพียงโทรมาที่เบอร์ เรายังมีโปรโมชั่นให้คุณจ่ายน้อยลง สั่งซื้อ เรดมอส สี่ กล่อง สามพันสี่ร้อย บาท เราแถมให้ฟรีอีกหนึ่งกล่อง โทรเลย เรดมอส บำรุงร่างกายจากภายในสู่ภายนอก ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพในราคาที่คุณพิสูจน์ได้